โอเคทุกคนอยู่กันในเกมฮอนนะครับ กับฮีโร่ Deadwood นะฮะ ผมเจอมาดอนกลางอะดิ
เร็วนอนหลุดอ่ะ
ไม่น่าตายนะครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ตอดตอดไป
เด็กๆไปน้อง
The darkness is attacking one of your structures.
โอเค ล็อกไม่โดน น่าจะกลับปะ ทำไมรู้เยอะด้วยพ่อหนุ่ม อะไรมาส่งวะ ขวดวะวะ อืม ไม่โดน ไม่ถึงไอ้น้อง เฮ้ย ขวดมันมาส่งพอดีอ่ะ โคตรแย่เลยวะแต่รู้ไหม ไม่น่ารีบทำ supply ใหญ่เลย supply เล็กอะผมน่าจะมีตังค์ซื้อขวด รุนแฮได้น้อง
The darkness is attacking one of your
ไปแล้วเจอกัน
ขี้ไล่
structures.
วิ่งกลับบ้านทัน ห้าวิ สี่วิ
วันเด่นหายอ่ะ
My brilliance is blinding.
โอเคเออให้ชาโดว์มันยืนกลางแทนไป ผมว่าผมเล่นบนน่าจะง่ายกว่ากลางปะ
หยุดไปแล้วรอบนึง
อ่าเรียบร้อยโดนหมดเลย
สาบีมีกลับ
ผมก็ใช้ไงประเด็น <laughs>
ถอยไป ศัตรูหายไป
โอ้ยเฮียวาเดนสัตว์หมามันก็แรงเกิน
เสียดายอันตีเรา cooldown นานไปนิดนึงคือผมกด Deadwood มานี่คือก็ศัตรูธรรมชาติเลยนะสำหรับพวกสาย strength
ไอ้เฮียปล่อยทีก็ตายหาแล้วเลย
แนวเดียวกันนะครับ ทำกระทาฟ้าป่ะครับแบ็กมิด
เออได้หมดได้หมดขอกลางแป๊บได้ขอไม่หมดแป๊บ
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ไม่ผมถามว่าทำกระทาฟ้าเปล่าถ้าทำขอหน่อยได้ไหม
ผมอ่ะ เวลสาม
เดี๋ยวซื้อว่าแป๊บเดี๋ยวไปช่วยล่างรอแป๊บ
ตายเลยสัตว์
เออเดี๋ยวว่าไม่มีไง
ถ้าแล้วทำไมเดวมันอยู่เลยไหนวะเนี่ย
อยู่บนอยู่บน ดอนของยังไม่เยอะมาก
The darkness is
ปล่อยแต่ไม่เรามาหรอก
ซื้อวาร์ปไปก่อน
ไม่ไหว
โอเค
เกิดผลแรง
หาฟาร์มในป่าอ่ะ
My brilliance.
ลงบนได้อ่ะไปเลย
The darkness is attacking one of your structures.
ขึ้นไปบนนะเพื่อน มันมีเจลาวะ โดนสองตัวหลังวะ skill หนึ่งถ้าเราล็อกโดนมันจะลดเกาะเนี่ยมันเป็นความเสียหายกายภาพนะ เอาไหมมีตบ มีหวอนป่ะ
โอ้ย
ทำแม็กดาวด้วยน้อง เกิน
ไอ้นั่นเข้าข้างอ่ะ
ไม่มีตบเพิ่งตบไป
ดีแล้วไม่มีมันกัด โอ้วาเดน
แค้นอะไรกูวะเนี่ย
ถามว่าแค้นอะไรมึงถามว่ามึงยืนได้เปล่าแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย
แม่ ไม่แต่ผมก็โดนแต่เดวูสามตัวเดวูหมดเลย
วิ่งไถไม้ก่อนเอาสปีดกัน
ได้ได้คิว
ไอ้กูยืนไม่อยู่ไอ้สัตว์เขียป่าแม่งโหดเหี้ยมมามาหิต กูหนีฟาร์มก่อนนะไอ้สัตว์ เลือกแรงไก่มาไอ้เหี้ยแม่งไม่ใกล้ด้วย
โอ้โหจะตาย
เป็นคืบ
ทำ บี คิว บี เลยน้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีบิงเหรอ
เกมนี้วิ่งเข้าไปตบอ่ะ <laughs> ไม่ต้องทำบิงครับเกมนี้
The darkness is attacking one of your structures.
เยอะไปกลางผมเดฟไม่ได้หรอก เดฟจริงเหรอไม่ไหวมั้งกลางปล่อยเลย
The Hellborn have descended upon a Legion tower. Legend of Light. Onward, light them up. Ascension.
มูลผมทรหดจัง
อะ
มูลผมทรหดจังวะเพื่อน
อะไรวะไม่เข้าใจ ฟังไม่รู้เรื่อง
ของ
เฮ้ยจะตายน้อง
เดโวมีบิงอ่ะเดยวบด
The darkness is attacking one of your structures.
กูไปละ เวลา skill สามเราวิ่งผ่านต้นไม้อะมันจะได้ต้านทานสถานะแบบ
เฮ้ยให้ใครวะ
รู้สึกว่าแปดสิบหรือร้อยหนึ่งเนี่ยมั้งผมจำไม่ผิดนะกัน slow แบบ
ฟ้าก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ เออร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยเฮียดอนไอสัตว์
Can stop your rise.
หวานเลยเปล่า
The darkness is attacking one of your structures.
ชื่อแต่ละคน
ไปดีกว่าไอ้เฮียเดโวมา
รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่รอซ้อนอยู่
มึงดูเลือดกูด้วย ตั้งอันติยังไม่ได้เลยสัส
แถบโดนล็อกโดนล็อกโดน
ทำอะไรได้บ้าง
ตามต่อครับ
ป้อมล่างไหม ดันล่างไปดิเร็วเนาะ
มันมีฟักไป
ตามผมแล้ว
Attacking one of your structures.
วาร์ปได้ไหม อ่ากูไปละ ไรจัด
เป็นตีแล้วผมจะไปเอา ตอน
อ้าเป็นขอนไม้เลยกู ผมน่าจะเล่นพวกกิมมอร์ด้วยนะครับ ไม่ก็รีเฟรชไปเลย ตบสองที แต่ว่ากิมมอร์ออกมามันก็คุ้มลด cooldown skill ทำให้ damage skill แรงขึ้นด้วย แต่ตอนนี้น่าจะออกรถเกาะก่อน เพราะว่ายิ่งเกาะเป้าหมายน้อยเท่าไหร่เรายิ่งตบแรงเท่านั้นแล้ว skill ulti มันคิดค่า strength ของศัตรูด้วยเพิ่มเป็น damage เพิ่มเติม ยิ่ง strength เยอะก็ยิ่งแรงขึ้นอ่ะ
เพื่อนรอก่อนเอานอกูไปแล้ว
มันดู
วิ่งกันไปเข้ามาวิ่งเข้าป่ามา
กันจีออนปานี่ไปขี้ข้อกันมาโหลด
ออกมาตรงหวานดีกว่า
มี double อ่ะสามสิบวิอ่ะ
บอกอะไรสามสิบวิ
double ไงเพื่อน double อะ
ไอ้ สัตว์ มึงเอามึงเอาเดี๋ยวเอาวาเด่นดิ
ที่ไม่
ระวังระวังติด เออ
โอ้โห
มึงอย่าให้วาเด่นแม่งยิงตีเออนั่นแหละ
Ominous. The
เมื่อเรือรอไม่เข้า
station is
ติกูไม่เข้าเฮียเลยเลยสัตว์แม่ง
มันไอ้นี่ไงมันกันกัน damage
มันมีคาถาฟ้า
กายภาพแบบไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะต้องออกฮาคอนมาตีอะชาโดว์อะ ฮาคอนไปเลย
โอ้โหเขาได้เดเวท
บีเค บี ฮาคอนเลวานอมันตีเข้าอยู่แล้วแต่เลวานอไม่ได้ตีมันไม่มี บี เค บี
บางตัวเนี้ย ไม่ได้ล้านนะกูตีธรรมดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ใครได้เหมือนกันหมด
Attacking one of your structures.
ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
หา Demonic ก่อน พวกนายจะได้ตีแรง
เอามาดอนบอกกูถึกไม่มีความหมายเลย
มันเวลสิบสี่อ่ะอย่างนั้นแหละบาง
โอ้ยเฮียฟาร์มตาตั้งเลยกูนะ
รอได้นะบนรอซ้อนอยู่
เฮ้ยเพื่อนไม่มีวาร์ปอ่ะ เร็วนอกูข้างล่างเลย
โอ้โหแบบเกลามันอยู่ทุกที่จริงๆเว้ย
ทำไมมันเหนื่อยจังวะเฮ้ย
ฟอร์ดบุ๊กไหม
คีบบังอีกเอ้า
ฟอร์ดบุ๊กไหมเพื่อน ซ้าย
เฮ้ยเป็น
ตีสู้ไปเลยตีสู้ไปเลย
ตีละ
<laughs> เอาเลยเพื่อนมันไม่สู้นายไม่ได้หรอก
นี่นี่
The Legion have descended upon
กูชอบดอนมากเลยวะ <laughs> ถ้าผมมีคาถาฟ้ามันจะลด cooldown skill ได้เยอะมากเลยอะ แถม strength มันอยู่นานด้วยที่เราขโมยมาหลังจากที่เราตบเป้าหมายนะ กูดักเลยอะ
ไม่มีเตี่ยสามสิบวิอ่ะ
การเดีย
ต้องให้ชาโดว์ยืน
เฮ้ย
ต้องเล่นก่อนนะดิมันเจราอยู่ไกลอะ
เบรกมาส่งพอดีเว้ย
ผมเข้าหลังผมเข้าหลัง
เบรกมาส่งพอดี มีหวานเน่
ตีป้อมแรงมีเดมอนิก
The Legion have descended upon a hell.
ไปนะ
ต่อได้นะเนี่ยทำให้ชาโดว์ตีเลยไม่ต้องตีคล้องนี่ก่อนปะ โดเพื่อนเพื่อนเพื่อนบวกแล้วเพื่อนบวกแล้ว
แม่งเย็ด ได้ไม่ทัน ว่าออกนูต่อไปสบายใจมาก รู้จักพลังแครี่กูน้อยไปแล้ว
อุ้ย
ไปเลยแต่ มันผลัก บี เค บี ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ผลักได้หมดอะคล้องต่อมา
ตักได้แต่ตักโนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยหมามันตามเร็วนอมาเมื่อกี้
มีวอนนะดิเอาไงอะ ไม่มาวะ ตีได้นะเนี่ย อันตีไปแล้วเจรามาดิ ตีไปเลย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 
หมามาเว้ย
เป็นโล เป็นโล
สวยว่ะไอ้เหี้ย
เป็นโลไหมผมเป็นโลไหม
ตีไปเพื่อนตีไปตีไป สวยทำดีหนุ่ม
The Legion have descended upon a hellborn tower.
มันมีแต่สะท้อนนะวะ <laughs>
ไว้อีกหน่อยเดียวก็ไม่ตาย
มุนกูตายแล้ว
ไม่มีคำว่าตายหรอกไอ้สัสตา
เอาวะเร็วนอกูล่าแล้ววะ เก็บกดอะ เก็บกดจัดเลยช่วงนี้ อัดอั้นนะ
โอ้โหสะท้อน ก็สะท้อน
อัดอั้นนะอยาก
มึงไปอยู่ล่างกับ
หล่อเลย
ปลดปล่อยอะอยากปลดปล่อยอะ
กูแล้วมึงจะรู้สึกอ่ะไอ้เหี้ย
ก็สะท้อนรอ
จัดเดี๋ยวรออะไรมาดิ
กูได้หนูเมื่อไหร่
ไม่เอา บี เค บี ไปเลยวะเพื่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ยืน มันไม่กันแค่เดโวอ่ะ มันก็กันได้แหละแต่ไม่อยากออก
มันโดนอัลมาดอน skill หนึ่งก็หลุดแล้วมั้งสองวิเองคุ้มไหม
เหี้ยแล้วเนี่ย
สี่พันสอง
โอ้ยมันเข้าไม่ถึงหรอกเดโวมันเข้ามาก่อนไง
สี่พันห้า นั่นแล้วแต่ไม่ว่ากัน พองเหลือสองนาทีนึงอะ
ขึ้นเลย
คืออะไรคืออะไรมา ชิปหายแล้วหลวงพ่อ
ตีคลิปยังไม่เข้า มาไอสัตว์ใครอยู่ใกล้ป้อมกูจะชิงให้แม่งหมด
Has fallen to the darkness. Hellborn Barracks has fallen to the darkness.
อัดเลยกลับบ้านดีๆไม่ได้ไอ้เหี้ย <laughs> ติดว่ะตาย แต่พูดถึงว่าเจลาเปิดปีมาแม่งยิงไม่เข้าจริงๆนั่นน่ะ
เออ
ตายโอ้โห
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
ไม่ให้ตบ
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง
พอแค่ได้ตบอะเพื่อนตายหมดอะ
เอ้ย
<laughs>
The Legion have descended upon a Hellborn tower. Hellborn barracks has fallen.
เสียดายไม่ได้ลงมอสไซตามะ
Regeneration.
ลงมอสไซตามะน่าจะตื่นเต้นกว่านี้
อันช่องก็ไม่ต้องกลับแล้ว
เลือดร้อน นอนมันเลือดร้อน
บัตรบอลว่ะ ฟาร์กนี่โดนตบตายง่ายมากเลยนะ
อักบางสุดแล้วไอ้เฮียในทีม
บัตรบอลไม่มีประโยชน์เลยพี่ชอบไปน้อง จี จี ว่ะ บัตรบอลเหรอ
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
โอเคทุกคนเกมนี้ประมาณนี้ครับ Deadwood เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายฮะ